ล่าสุดมีคนมาแข่งกับเราแล้วนะ
พีพี
ใคร
พีพี
พี
เราดู MV ยัง
เขาบอกว่าเขากด unlike เธอตลอด
เออเขาบอกไอ้เต้าโบไอ้เต้าโบ
ได้เลยเต้าพี
ไม่ห่วงเนาะไม่ห่วงเนาะ
ไม่รู้ว่าแบบ ไม่รู้ว่าเราก็เออตัวจริงอะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงนักข่าวดังมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเอาโบ จอหนึ่งแล้วอีกจอหนึ่งเป็น MV เลยนะ
ไม่ตอนพีพีทำหน้า
เออ
อย่างนี้เลย
ใน
เออ
ไม่แต่พีพีกับโบรู้จักกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่
อ่า
สนิทกันอยู่แล้วก็เป็น
แล้ว
เออ
คนร่อยๆเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
ได้เห็น MV เขาแล้วเป็นไงบ้างเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วแบบ ร้องแบบ
โอ๊ตแม่เจ้า
มีคำนึงอะแต่พูดไม่ได้อะ แบบ
สุด
อือหืออย่างเงี้ยอือหือ
โทรหาใครก่อนตอนเห็น MV โทรหา
เห็น
โทรหาพีพีหรือ
พีพีก่อนหรือ
MV
โทรหาเล็ก
อะไรก่อน
เออไม่โทรหาใครเลยแล้วก็นั่งโอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ MV สวยมากนะ
ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมว่าจะมีแบบซีนแบบนั้น
รู้ค่ะก็รู้แหละเพราะพี่พีบอกไว้แล้วว่าวัน MV อ่ะพี่เล็กอ่ะโดนหนูปุ้ยยำแน่
อ๋อ เขาขอหรือว่าเขาบอกเฉย
ๆเขาบอกเขาไม่ได้ขอ
แจ้งเพื่อทราบ
ไม่เขาก็ทำเต็มที่แหละมันเป็นแบบด้วยภาพด้วยอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยนะ
ๆเออ
น้องคือคนสวยอ่ะ
แล้วคุยกับพี่เล็กยังไงบ้างคะแบบออกมาแล้วแบบเรา
สวยอ่ะ
หรือมีแซวมะมีแซวมะ
คุยกับเขาไหม
หนูก็ เราไม่แซบเลย แซบสู้พีไม่ได้เลย เราต้องใส่บ้างนะเตี่ยวอ่ะ เราต้องใส่อย่างนั้นใส่เสื้อเชิ้ตอะไรไม่เอา อืม
แต่โอเค
โอเคแล้วเหรอคะ เมื่อยแล้วเหรอ
เจ้าภาพแบบเจ้าภาพโอเคใส่
จริงๆจริงๆพอเขาประกาศว่าเขาชอบพี่อเล็กมากเรารู้สึกยังไงบ้างเว้ยตอนที่เขาไปออกรายการอ่ะ
เจ้าภาพโอเคแล้ว
เขาก็บอกพี่เล็กหอมหน่อยพี่เล็กช่วยซอยหน่อย
ยอมเป็นอาหารให้อเล็ก
อ๋อเก่งเก่งเก่ง หัวไวดีประทับใจ ดีแล้วที่เป็นน้องหนู
เออสั้นๆแต่ได้ใจความ
ดีแล้ว
โอเค
โอเคค่ะ